สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้ก็จะเป็นการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาของคนราศีกรกฎ ไตรมาสที่สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการเปิดไพ่ทำนายดวงด้วยไพ่ยิปซีนี้ได้รับการยอมรับและเชื่อถือมาเป็นเวลาหลายร้อยปี ว่ามีความใกล้เคียงกับสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ชีวิตของคนที่ได้รับการทำนายในช่วงเวลานั้นๆเป็นอย่างมาก ไพ่ยิปซีได้รับการพัฒนาขึ้นมาจากการทำนายด้วยลูกแก้วของชาวยิปซีโบราณ ซึ่งในยุคหนึ่งการทำนายด้วยลูกแก้วนับเป็นสิ่งต้องห้าม เนื่องจากมีความเชื่อที่ว่าไปสัมพันธ์กับพ่อมดหมอผี และหากจะเจาะลึกลงบนรูปภาพที่ปรากฏบนหน้าไพ่ เราจะพบเทพเจ้าจากหลายๆดินแดนมารวมกันอยู่ ทั้งนี้เนื่องจากชาวยิปซีเป็นนักเดินทางมีผู้สันนิษฐานเอาไว้ว่า ได้เดินทางมาจากทางตอนเหนือของอินเดียเข้าสู่อียิปต์ กรีก โรมัน ทำให้เกิดการผสมผสานระหว่างศิลปะบนรูปภาพของเทพเจ้าต่างๆ และโดยทั่วไปการเปิดไพ่ยิปซีเพื่อทำนายดวงชะตาก็มักจะสัมพันธ์กับลักษณะนิสัยของคนเจ้าราศี โดยลักษณะราศีกรกฎก็จะเป็นคนที่มีความเป็นมิตร มีความสุภาพไม่ถือตัว เปิดไพ่ยิปซีทำนายดวง ชาวราศีกรกฎไตรมาสสาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไพ่ใบแรก สิบถ้วย ชีวิตช่วงนี้ของคุณยังนับว่ามีความสุขความสบายเป็นอย่างมาก คนที่ยังไม่มีครอบครัวก็จะอยู่กับครอบครัวเดิมของคุณ อย่างมีความสุขได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี ใบที่สอง ไพ่ห้าไม้เท้า บ่งบอกว่าการงานของคุณกำลังประสบปัญหาความขัดแย้งยุ่งเหยิงเป็นอย่างยิ่ง หากคุณเป็นคนที่ทำงานประจำก็ต้องระมัดระวังในการทำงานกับเพื่อนร่วมงาน แต่ถ้าเป็นการค้าขายก็ต้อง ลงทุนลงแรงในการต่อสู้แข่งขัน ไพ่ใบที่สาม Queen of Swords แสดงถึงลักษณะนิสัยของการมุ่งมั่นต่อสู้เอาชนะ และเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด ดังนั้นคุณก็จะสามารถผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคในการทำงานได้เป็นอย่างดี แต่ข้อควรระวังสำหรับไพ่ใบนี้ก็คือลักษณะนิสัยของคุณอาจจะเป็นคนโผงผางตรงไปตรงมา ดังนั้นคนรอบข้างก็อาจจะมีปฏิกิริยาที่ไม่ชอบพอสักเท่าใดนัก ตำแหน่งที่สี่ ไพ่เก้าถ้วย ตำแหน่งที่สี่เป็นตำแหน่งที่บอกถึงครอบครัวคู่ครองคนรัก สำหรับคนที่ยังไม่มีครอบครัว อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตใหม่ๆก็ขอให้ดูให้ดีว่าเขาเป็นคนที่ มีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า และสำหรับคนที่มีครอบครัวมีคนรักอยู่ก็ต้องระมัดระวังคนที่จะเข้ามาในครอบครัวอาจจะมายุ่งเหยิงยุ่งยากสร้างความ รำคาญใจให้เกิดขึ้นในครอบครัวของคุณ ไพ่ใบที่ห้า The Lover สะท้อนถึงว่าในช่วงที่ผ่านมา คุณมีคนเข้ามาในชีวิต และ คุณมีความรู้สึกว่า น่าจะเป็นคนที่คุณมุ่งหวังว่าจะเป็นคู่ครองคู่ชีวิตแต่อย่างไรก็ตามไพ่ใบที่สี่ก็สะท้อนขึ้นมาว่า ให้ดูให้ดีก่อนที่ว่าจะตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งลงไป ไพ่ตำแหน่งที่หกไพ่สิบไม้เท้า หน้าที่การงานของคุณในช่วงที่จะถึงนี้ก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆคุณจะประสบความสำเร็จ ฝ่าฟันปัญหา และมีธุรกิจที่สามารถทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำ ตำแหน่งที่เจ็ด ไพ่หกถ้วย ตำแหน่งนี้จะบอกถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้น ซึ่งก็คือการที่คุณจะมีคนเข้ามาในชีวิตในครอบครัวของคุณ ซึ่งก็อาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่า ซึ่งก็จะนำปัญหาเข้ามาสู่ตัวคุณ ไพ่ใบที่แปด ไพ่ King of Pentacles หมายถึงว่าคุณจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยอย่างสะดวกสบาย ซึ่งก็เป็นผลมาจากการสนับสนุนของครอบครัวของคุณ การงานที่มั่นคงเป็นปึกแผ่น มีกำไรเข้ามา ก็ทำให้คุณมีความรู้สึกสบายใจในเรื่องการใช้จ่าย ไพ่ใบที่เก้า The Hierophant ไพ่พระสังฆราชา ดวงชะตาคุณในช่วงไตรมาสนี้ก็ยังคงได้รับความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งหากคุณรู้สึกไม่สบายอกสบายใจ ก็เข้าวัดเข้าวา ถือศีลทำสมาธิ ฟังธรรม เพื่อที่ว่าจะค้นพบทางสว่างในการแก้ปัญหา ไพ่ใบที่สิบ รูปสี่ถ้วย สี่ถ้วยเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงว่าจะมีสิ่งแปลกสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิตของคุณ ซึ่งคุณก็ต้อง ระมัดระวังตั้งรับให้ดี และคุณก็ต้องไม่ไปเครียดกับมันจนเกินไปนำไปสู่ปัญหาสุขภาพ ซึ่งอาจจะเป็นพวกกรดไหลย้อน หรือว่าปัญหาการนอนไม่หลับ ซึ่งก็จะส่งผลต่อสุขภาพของคุณ สรุปภาพโดยรวมการเปิดไพ่ยิปซี ดวงชาวราศีกรกฎช่วงไตรมาสสามนี้ก็ คุณยังนับว่ามีความ สะดวกสบายมีความสุขในชีวิต หน้าที่การงานก็ประสบความสำเร็จ ก้าวหน้าไปได้ด้วยดี มีเงินทองให้จับจ่ายใช้สอย มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองตัวคุณ จะมีติดขัดเล็กน้อยก็อาจจะมีคนที่เข้ามายุ่งย่ามวุ่นวายในชีวิตครอบครัวของคุณ ก็ขอให้คุณตั้งสติให้มั่น ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ปัญหา ด้วยความสามารถ ด้วยความเฉลียวฉลาดของคุณ คุณก็จะผ่านพ้นปัญหาเหล่านั้นไปได้อย่างไม่ยากนัก การทำนายดวงชะตา โดยการเปิดไพ่ยิปซีนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งดีๆที่สะท้อนจากหน้าไพ่ ก็ขอให้ท่านใช้เป็นกำลังใจในการประกอบอาชีพ หรือการดำเนินชีวิตให้มีความสุข และสิ่งใดที่ไพ่ได้ย้ำเตือนขึ้นมา ก็ให้เป็นแนวทางในการที่จะวางแผนแก้ไขปัญหาที่จะเข้ามาในอนาคต และสำหรับแนวทางในการอ่านไพ่ยิปซีมดเอ็กซ์ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ขุนทองอสุนีณอยุธยาที่ท่านได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับการอ่านไพ่ยิปซีไว้ตั้งแต่ สามสิบ ปีก่อน และแนวทางของอาจารย์จุฑามาศณสงขลารวมถึงท่านอาจารย์อื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยนาม ไว้ณที่นี้ด้วย นอกจากนี้ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้ มดเอ็กซ์ก็อยากจะเชิญชวนให้ เอฟ ซี หมั่นเข้าวัดทำบุญรักษาศีล สร้างบุญสร้างกุศล เอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์ โลกแห่งวิญญาณ ความโชคดี ความดวงดี ก็จะเข้ามาสู่ตัวท่านอย่างแน่นอน ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการนำเสนอการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงในช่วงเวลาอื่นๆ การแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์เพื่อสวดท่องเป็นมงคลแก่ชีวิต การทำนายฝันในสิ่งต่างๆ ว่าจะเป็นลางดีหรือลางร้าย เพื่อรับมือกับสิ่งที่จะเข้ามา การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ